ถ้ามีป่ามีตรงจะตกมากกว่านี้จะตกมือดอยูเดินแปดเดินเก้าเนเจ็ดปันแปดพันเปรียบสะดาเลยที่แบบโบราณสมัยยังไม่มีคอมอุตนิยมวิทยาคนโบราณจะนับเคืนถ้าเดินแปดก็ตกเล่นตกหัวที่ต่อกันอย่างน้อยแปดพัน, 8, นถ้าเดินเก้าก็เป็นเก้า ไม่มากไม่น้อยไม่ค่อยมาเรงก็โอาะอย่างนั้นแหละถึงฤดูเดือนเ,เก่าเป็นกลางแหงวัาการนะขวาวะลานพูดเพราะนะวัสะเป็นภาษาบาลีแปลว่าฝนกลางก็เป็นฤดูฝนกลางแห่งวัาการือฤดูกลางฝนจะเป็นอย่างนี้สิ่งที่จะสิ่งที่จะมากับฝนคือไข้ ฟังให้ดีนะถ้าราไม่บริหารร่างกายเพียงพอจะนอนอุตุนิยมช่วยกลมอุตุนิกรเพราะว่าเขาก็ไข้ไข้ผู้หญิงเป็นธรรมดานะถ้าไข้ผู้ผู้ชายโดยเฉพาะไข้พระไข่เนรใน,นลาบากไข้ามากแล้วดูฝนพระเนนจะเป็นประจําเดือนถ้าไขานอนกลางวันมากๆพระจะเบื่อผมจะไม่พูด เนี่ยมันกังวังมากถ้าเดินจะคงได้ให้เดินเดินในห้องนั่นแหละกุฏิ4าห้องเดียวก็เดินได้สมัยเขาเป็นพระนหนุ่มเขาเดินอยู่ในกุฏิห้องเดียวแทนตะแตะตะแตะเดินไปเดินมาถ้าเดินตรงๆมันได้เนื้อที่น้อยก็เดินเฉียงจากมุมห้องนี้ไปสู่มุมห้องเดินเฉียงวนดาวมา ผมเองก็ได้ประสบเห็นลมหายใจตอนตอนที่ผมเดินอยู่ในกุฏิห้องเดียวที่ภาษาบาลีว่าเอวังสันตุวาเตปรติยามปภาวา,าหูติอาสาสะปาสะปภวา,าหูติเมื่อเป็นอย่างนี้ความได้ลมที่ละเอียดขึ้นแม้ลมหายใจเข้าหายใจออกเธอก็จะปรากฏให้เธอเห็นแต่ก่อนไม่เชื่อดรอ,อก อ่านพระไตรปิฎกก็อ่านเพิ่ๆไปเช่นนั่นแหละเป็นไปได้ยังไงจะไปเห็นลมลมมันไม่มีตัวเถียงอยู่ในใจของตัวคนเถียงนะไม่เชื่อง่ายๆเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยเราบอกให้เราไม่ค่อยเชื่อง่ายผมก็เลยหัวแข็งดี้ต่อไปเลยเถียงไม่ได้ไรในพระไตรปิฎกฝนตกอย่างนี้แหละปีนั้นถ้าจ่มไม่ผิด2516เห็นเดี๋ยวเพื่อนไข่ ไม่รู้วันไข่อะไรนะไข่เป็นประจำเดืนอนเขาไม่อยากนอนไฟว่ามันไม่ไมีสวยนะจุดไฟตะเกียงไม่ตะเกียงก๊อกมุกยานกับใต้เทียนจุดเทียนขึ้นมันอย่างเือมันอยู่ในป่าก็อยู่ในกุฏิสี่เสาห้องเดียวแหละเพาเดินไปเดินมาต่อแทะต่อแทะเดินช้าๆเดินจนกวมไม่ได้วิ่งไม่ได้ไปแรงไม่ได้ไปไวเดินไปเดินมากบมีสติเกาะติดอยู่ที่ลมหายใจ มันง่ายเราหายใจนี่เป็นสมบัติประจําตัวประจําชีวิตของคนทุกคนถ้าเอาอะไรมาไว้ที่เราหายใจยมันจะโดดเด่นมันจะประทับมั่นอยู่ในใจใจถ้าใครมีสติอยู่ทุกหายใจจะมันติดกันเป็นธรรมชาติถ้าจะเรียกคำหนึงว่าอาณาปนานะสัญญาอะไรจ็ได้คำว่าอาณาปนานสติมัอติดกันเนี่ย จนนอนหลับฝันเดินไปไหนมาไหนในฝันก็มีสติอยู่ในลมหายใจในฝันนั่คืออานาปาันาสัญญามันจะกลายเป็นเพอร์เซ i ชันอยู่ตลอดการพวลเราไม่ก็ยได้ยินเลยนะคำนี้นะพระคิริมานุนเป็นไข้ไปจำเดินหรือเปล่าผมมาดูเพราะว่าเป็นไข้นะส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญมากส่วนหนึ่งในงานคุณต,ตราในิการนี่แหละ แต่ถ้าเราจะไปเปิดหาคิริมานันทสูตรจริงๆก,ก็ไม่พบถ้าเปิดไปอ่านเพราะว่าอาภาทาสูตรนั่นแหละคือส่วนนี้สว่วนด้วยการอาพาตอนหลังมันสำคัญส่วนนี้มันสําคัญครูบาอาจารย์โบราณถ้าเลยเอาชื่อของท่านท่านผู้นี้มาเป็นเป็นชื่อของสูตรหรือเปล่าคิริมานันทสูตรส่วนนี้สําคัญ ในภาคเหนือของเราภาคทางเหนือทางทางล้านนาเขียนภาษาบาลาน่างดีแล้วลงมาหนึ่งไม่รู้ว่าพระภาคเหนือจะเคยอ่านไหมในบาลานบาลานภาคระาเนีอยเขาเรียกว่าตัวเมืองตัวเมืองภาษาอีสานนี่ก็ภาษาลาวเรียกว่าตัวธรรมคล้ายกันถ้าใครอ่านตัวอักษรธรรม ของของอีสานของลาวได้ไปอ่านตัวเมืองก็ได้เหมือนกันเพราะสมัยก่อนเราเจริญมาด้วยกันพราะจะทำรูปแม่น้ำโขงเมืออกันม่น้ำาขงตอนบนกลายเป็นล้านนาแม่น้ำโขนตอนตอนตอน,ตอนล่างฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขาเรียกว่าล้านช้างเมือ่อน้ำเจ้าพระยาติงวันโดยมหนนาพระลงเขาเรียกว่าล้านเพียน สามล้านฟังกดีนะล้านช้างล้านนาล้านช้างล้านเทียนเ,เ,เขาเรียกว่าเป็นรัฐรัฐนครรัฐแบบซิตี้ s t สเทเอาภาษาต่างๆมามารวมกันให้ใจจะให้มองเห็นภูมิศาสต์บ้างซิตี้สเทล้านนาแม่น้ำาขงตอนบนเชียงหายลงมาเชียงหายนี่เนื้นนอสุดเลยนะไปเจอเข้ามาแล้ว เรามาเรื่อางนูนเรียกว่าหล,าน,ลานหลานนาแต่ถ้าฝั่งซ้ายเลือดมาจจดถึงแม่น้ำคงตอนกลางจะเราไปสู่ตอนล่างเขาเรียกว่าหลานช้างตอนนี้คำนี้เป็นคำประกาศประกาศความยิ่งใหญ่ในหะลานช้างมนาะสีสัตนาคณนหดภาษาบาลีลูกแม่น้ำงฝั่งนี้ทั้งตอนล่างทั้งตอนกลาง เขาฟังจะรุ่งเรืองด้วยสติปัญญามากสมัยก่อนว่าอาจารย์ใหญ่ๆดังๆพระมหาเทพหลวงพระเทพลังกาแห่งนี้ดเด่นม,มากจะเก่งะปตาบาลีนะตาธารเกตตั้งชื่ออะไรจากย์ตุนิว่าสีสตนาขนะหุนมาจารยบาลีว่าสีสตนาขนาหุน,นส,ส,นนนสีมาเอาอเส้งเส้นลงก็เป็นสีแปลว่าง,งามสวยงามสตะเจ็ด นาคช้างนาหน้ากับช้างนี่ชื่อเหมือนกันนะบาลีบางทีเลือกช้างตัวใหญ่ก็ก็หน้าอย่างอย่างช้างพเพชรเพชรสันดอนเห็นไหมปัจจียนหน้าก็ลาออกเป็นปัจจียนนาเค็มที่บาลีก็ปัจจียนหน้าไปอานดุฟาร์ทบิลอก็บอกปัจจียนหา,า,าเขาเลยสันดรมอบปัจเจย,ยนหน้าเให้ชาวเมืองกาลิงครัตจะได้เกิดกลาของเดินขบวนไล่หนีจะได้นี้ไปอยู่เขาลงวงกบ ทำไมจะเร,รเยียกปจนาทำไมจะเรียกช้างวานานาคสัตวถิม่วงใช่าไหมมันเป็นมันเหมือน,น,น,นตรงูเป็นง่วงแต่บางทีใช้คำว่าหัตถีหัตถีสัตว์มือหัตถานิพพามือาภาษาบาลีเป็นปแปลแยกไปได้หลายศัพท์หลายแสงถ้าแม่น้ำองตอนบนอนาณาจักรล้านนา ทาลุบันตอนกลางสองฝากฝั่งคือเป็นเนือตอนตอนฝั่งฝั่งซ้ายเขาเรียกว่าหลานช้างคือช้างเยอะเขาจิงช้างเป็นคการ,รมประกาศศักดิ์ศรีสมัยนี้ถ้าประเทศไหนมีกองทัพยิ่งใหญ่เกรียงไกรเป็นมหาอำนาจอย่างอเมริกาอย่างประเทศอื่นเรียงจกกวัดใหญ่เคาก็มีอาวุธน,นั่นรถถัง จะหลวดเอ็กซอซเสไป่นึรงนี้วันขีปนามุตเอาอาวุธไปเครื่องประกาศความยิ่งใหญ่ของตัวเองอาณาจักรโบราณเอาช้างไปเครื่องมือยิ่งยิ่งใหญ่ในการรบถ้าใครมีช้างมากก็าชนะคือรถถังในหลายรถถังแบบบุคคบุบุตรทะรวนแมวค่าเสกของคนโบราณเมื่อนั้นประกาศว่ามีช้างเยอะตั้งชื่อว่าอาณาจักรสีสนานาคณุสตตะเจ็ดคณหุตคณหุนหนึ่งก็แสนหนึ่ง เจ็ดสิบแสนช้างเจ็ดสิบแสนเจ็ดล้านนั่นะก็เลยรี่ยังไงว่าล้านช้นางอกักษรอะไรจึงพระวิทย์นาการมังกรพระทบรระาบดีภาษาลาวมีอักษรกับะาัาไทยนะไปดูที่ใครคไปอ่านศิลาจจลึกพอกุลามความแขงนึกว่านึกวัดเก่งเลยไม่ได้นี้พาตาตัวตัวทำตัวเราเลยเพื่อฒนาการมาจากของเรานี่แหละของเรานี่แหละ,ขอ,หละของตัวเมืองของตัวอักษรธรรม คนลาวคนอีสานนี่ะเรื่องคริปมานนทศพูดเรื่องคริปมานนทศมาไกลยาวมาถึงตรงนี้เลวนะกินเวลาเขาอยากจะพูดถึงสภาพแวดล้อมของของเรื่องนี้่ันเขียนในในภาคเหนือเขียนเสร็จไบลานเป็นเป็นสองตัวเมืองคนเมืองมารุกมาสักคนในนี้รับเลยใช่ไหมบ่กหูบ่กหูประหารเลยรับเลยกว่าตันเจากเชียงไายกับเห็นฮียจากลำปางกปบแต่เจ้าวาหันเป็นเป็นประจำเดือนเหมดอกันหรื พระธรรมเทราลมหมาหมุนีก็เขียนปารกเรื่องนี้เรื่องพระคดีมโนนเป็นไข่อาพารสโตรนี่ไขเ่เพิรมันมีสติเลยไข่หน้าฝันองคิดว่ามันจะเป็นมามาลาเรียขึ้นสมองเพิรนนะขเขาไปมาลาเรียขึ้นสมองกัดฟันมันหีเข้าตาขวางนึกว่าหีเข้าออยังไงพภานอนก็ไม่รู้จะช่วยยังไงไปได้หยบกราบทูลถวายพระสมมาสัพุทธเจ้า พระพันเตภะวาวข้าแต่พระผู้มีพระ้าผู้จเจริญขอพระองค์จงทรงพระพระโลกาสถ้าดีคลิมานอนอาพาธหนักให้ไปไปเยี่ยมเยียนไปดูเล่าอาการใฟังพระยังเลยบอกว่าไม่ต้องเราอ,อนุเธอจงจำไว้เราจะรู้พูดหรือเปล่าจงนาสัญญาสิบนี้ไปแสดงให้คลิปมานันทพิโกฟังถ้าเธอฟังด้วยสติเข้าใจเธอทําตามนั้น ม้อา,าพาธนั้นก็จะหายก็จะหายในสัญญาสิบ้องมีอะไรถ้าหายากนะทำอะไรเข้าใจก็ไปอ่านพระตวปิฎกกลุ่มของอังคุตันนิกายคำว่าพระสก,กะนิบาศถ้ามันจะลงท้ายวันนิบาศนิบานมันเหมือนกันลหลายนิบาหมวดบปด้วยสิบอย่างที่เราสวดมาเมื่อกี้นี่ปัญจหิธรรมหิสมนาหะโตน่พวกนี้จะรื้อจะดิ้นดิ้ในอังคุตนิกาย แต่อยู่ในบรรยากะนิบาตปัญจกะคือกลุ่มที่ว่าดูฮ่าในจำนวนในจำนวนสัญญาสัญญาสิบเนี่ไล่ไปอะไไปตัวแบบอันนี้จะสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญาสัพพลโอกับอนาคพิรันตนาตาสัญญาไปเรื่อยไปถึงสุดท้ายอาอนาปานสัญญาไงอนาปานสัญญาในที่เราสื่อในอนาปานาสิสตินี่ถ้าแต่ลมยาวไปไปจนจบ ข้อสุดท้ายว่าอย่างไงปรปฏินิสขานุปสีอสปตตามีติชิริได้เห็นความสลัดคืนเป็นประจำหายจะเข้าหายจะออกเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยรวม,วมรวงทุกแต่คำเด,ดียวว่าอานาปานาสัญญาละละเอียดและละเอียดอยู่ตรงนี้ข้าะนรนก็จําได้กัก็ไปไปแสดงให้พระคิริรนวนนณนรุนฝักรำไปไข่ไข่ท้าโดยดูอย่างนั้นแหละเพราะตกตกเกิดปวดหัวตาขวางกัดปันเดียวให้มันจะเรื่ออานาปานาสิริ จนกลายเป็นอานาปณะสังากาแม้แต่นอนหลับอยู่ในในไขก็ติดไข้ๆอยู่ก็ติด,ตดว่ามันหายใจเข้าหายใจออกถ้าเพื่อท่านหลายทําจะติดแต่ว่าชาวของไปเลยผมมันเป็นห่วงสักคนถ้าติดลมหายใจนะครั้งแรกการพัฒนาอาณาปณะสตินี้เราต้องการห,หนึ่งรู้ลมสองติดลมสามวางลมรู้ว่าลมเข้าลมออกเป็นประจำจนมันติด มื่อตีดแลมันมันต้องรู้มันมันรู้มาเองมันติดแล้วเหมือนคนแก่เหมือนคนเสพยาเสพติดค่อยแก่เสพมากติดมากตื่นมาพอตกฟ้าร้องคว้าสมากเลยกว่ากากว่าาไม่เหี่ยวที่เมื่อเราดูรู้เวลาเราขี่ขันน้ำก็เขียวห้องก็เขี่ยวนั่นเราติดมากกันคือติดจานในติดเหล้าในตื่นมาต้องกินให้เราติดลมวิ่งไปก็ดูลมอยูนอนหลับฝันเราก็ดูลมอยูมันติดกัน ที่เป็นอาณารปณะสัญญาใครจะตายก็วางลมยากที่ตัววางลมเป็นตัวๆๆยากไหมเพราะการที่พวกคนเจ็บมีสติอยู่เราเนล่ลมหายใจทุกขนาะมันติดกันโดยธรรมชาติยังง่ายกว่าง่ายกว่าที่มันติดแล้วคุณจะวางถ้าคุณวางลมได้ป๊อคุณเข้าสุา่ฌานไหนก็ได้ครับเห็นไหมละ่ะเป็นศิลปะในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายเพราะลมหายใจนี่เป็นสมบัติของพวกเรา ไม่ว่าจะตายอยู่ก็หายใจทุกร้องให้น้ำตาไหลนองหน้าอยู่ก็หายใจหัวเราะเดิว่าอยู่ร่าเดินอ,อยู่ด้วยความสุขความสมังสม่งสมบัตินะก็หายใจกินเผ็ดก็หายใจกินหวานก็หายใจกอ็อยู่ก็หายใจเราไม่ใจนี่เป็น,เป,นเป็นตัวแปรสัมพันธภาพระหว่างกายกับจิตเมื่อหมดลมกายกับจิตมันวิแยกกันเตื้นว่าตายเรียกว่าตายพทายางอย่างใจเขาเขาแยกจากกันดังซซฟ์แลนดิงของขอใช้พุทธหลังนะ ภาษาของเรียกว่าตายแซ่บๆไม่ไมีใครพูดตายแซ่บๆตายต้องกระวนก็วายไม่จะคลัสแลนดิ้งไม่จะตายอย่างแตกฮนะ <c oughs> ลมแบบแตกฮนะเวลาจะตายนี่นนก็าตายที่ลมนี่แหละให้วางลงได้อย่างยยยงงงัไม่มีความรู้สึกในลมจะได้ไม่ขั้นตอนของมันหนึ่งรู้ลมเขียนไว้เลยที่คือเทคนิคของอนามันได้สิสองติดลมติดลม สามวางลมถ้าอยานนี้ได้แล้วเก่งเลยเก่งเลยเวลาอะไรคนกลัวขีคคณก็ยังหายใจเดียวถ้าคนกลัวจะจะช็อกคณก็ยังหายใจอยางถ้าคุณกับขึ้นลมมันจะกร๊อเด้วยรายละเอียดความกลัวของรก็จะหายไปคุณั้ไม่หายใจก็ได้เพราะว่าเวลากลัวมันจะเป็นยังไงคนเขาโคบคุณได้เวลากดเราไม่ได้กเป็นยังไงก็ดูมันก็หายใจก็โคบคุณได้แต่เวลาจะตายทังไง ไปไรจะตายอภิธิกาโย ο, นิโรธสัญญาเวทนาสีติไะหิงสุสภาวะสารทังขาบูปตะมาปิญญาณังอทังกมามาขันนิเปธาคาถาศิลปะในการตายง่ายไหมแต่ใจ,จ,จมันยากเต็มไปด้วยศัพท์ขันห้างนี่แหละผมปวดหวัวามากผมไม่เคยปวดหวัวเมื่อผมไปถึงโรงพยาบาล ตอนที่เ,เต้นเริ่มแตกนะสมองของตายนของตายข้างซ้ายจะเท่าเดิมอีกปวดหัวลุกขึ้นนั่งสมาธิน้ำลายน้ำมูกน้ำหูน้ำตาล,ล้วมันไหลสมเป็นการตาตัวเองนั่งก็นัน่งมาแต่มันโยกมันจะล้มประคองร่างกายมาแต่มันจะล้มแต่ก็พยายามประคองด้วยสติตอนนี้นมันไม่คิดอะไรคิดใจว่าะจะตายจะ,ะไรจะตายเป็น,หนๆหน่อยแซ่บๆหน่อย นึกหาคำสอนพระพุทธเจ้าจะตายก็ไปคิดถึงพระพุทธเจ้าแต่รทัานสอนอย่างไรหัวเาขามองมันยังยังมีความสนใจในส่วนหนึ่งมันจำได้ว่าอภิริกาโยนิโรธสัญญาเวทนาสิทิระหิงสุสภาวะสตังขบูปตมาวิญญาณังอัถังเขามามาร่างกายของเธอยังไม่แตกสลายสัญญาทั้งหลายก็ดับแลงหนึ่งสัญญาขึ้นมาว่าอะไรนะนิโรธสัญญาสัญญาทั้งหลายของเธอก็ดับไปวิญญาณังอัถังเข้ามาามา สัพพสัญญาของเธอก็ดับไปเวทนาสีติระหิงสุดสภาวินเวทนาของเธอก็จะเย็นถ้าสังาาดัับถ้สญญาดับเวทนาที่มันร้อนร้อนมันทุกข์มันจะเย็นลงเย็นลงที่ว่าเวทนาสีติระหิงสุดสภาเวทนาทั้งหลายของเธอก็จะเย็นลงสัพพสังขารุปะสมาสังขารทั้งหลายจะเข้าไปสงบ กายสังขารปีจีสังขารมโน,น,นสังขารแต่เขาเสริมของเพื่อกันถ้าตัวสัญญา, world, ญญามาันดับไใจหลังจากนั้นวิญญาณหนังอัดถังเขมาเขมาวิญญาณของเธอก็จะอัดสะดงอันนี้จะ่แปลทับกลับอัดสะดงอัดสะดงแปลว่าไม่ตั้งอยู่ไม่ตั้งอยู่ในโลกนี้ไม่ตั้งอยู่ในโลกนั้นไม่ตั้งอยู่ในโลกนั้นมันจะหลุดปัดออกไปตรงกลางวิญญาณเป็นมวิญญาณคนทุกโลไปมันมันตั้งมันไม่ตั้งโลกนี้เป็ตั้งโลกหน้าคือมันจะไปเกิดอีกถ้าวิญญาณพระ,ะอริยเจ้าอัดสะดง ผมจำครั้นี้ได้ชัดของกระโหลกเลยลองนอนนอนกําหนดคือมันไข้หนักแล้วหมอก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่กรุงเทพนะเขาถ้ามันจะตายก็มันตายตรงนี้ปากกดปากดับยาคือสัญญามันติดลมเพราะมันฝึกมานานจะได้ได้ได้ผลเรืองตลมหายใจสติมันเนี่ยติดลมอยู่ยากกว่าเลยบสูงใหญ่หย่าเลยสูง เลื่คงทำขอช่วยยากกว่าทุกอย่างคือปล่อยลมเห็นไหมรู้ลมติดลมปล่อยลมเขียนไปเลยสามตัวสามตัวเวลาคนจะไปเข้าฌานหรือนึกคนเข้าไม่ได้คนจะติดลมลมจะขวางอยู่ตรนี้นจะเป็นศิลปะที่ละเอียดมากสัญญาทั้งหมดใน,ในที่นี่บอกสัพพนิโรธสัญญา,ส,ญญาสัญญาทั้งหลายก็ดับไปทั้งหลายนั้นมีอยู่สองอัน คือนามสัญญาและรูปสัญญาสัญญาที่เป็นนามและสัญญาที่เป็นรูปไม่มีทั้งรูปและนามเลยตัวระหว่างใจมันอยู่ระหว่างกลางตัวสัมพันธ์ระหว่างรูปและนามกายก็อาศัยลมเวทนาก็เป็นลมจิตก็อยู่กับลมดูสิที่ว่าจะนาปนัดเสร็จจะทำให้สศติประฐานทั้งสี่ในบริบลูนเศรษฐประธานทั้งสี่นี่อะไรกายเวทนาจิตทำแสดงว่าทั้งกายทั้งเวทนาทั้งจิต ทั้งสภาวธรรมเหมาะมีลมพันธ์นี้เป็นตัวแปรกายันยัตราหางพิษเวตธรรมนีอสซาสัสสะสร้างพิษสุตตรายเรากล่าวว่ากายอันหนึ่งในการทั้งหลายคือลมพันจะเข้าหายใจออกในแรงเพราะว่าคือถึงเวทนาปั๊บเวทนาสุเวทนา